สวัสดีครับก่อนอื่นที่จะไปชมคลิปดีๆนะครับ ไปฟังอีกเสียงหนึ่งนะครับที่นำผลิตภัณฑ์ Deeroots ไปใช้แล้วแล้วก็ติดอกติดใจนะครับก็ ไปฟังกันเลยครับ
แล้วเอา Deeroots ไปใช้เนี่ยมันมันมันได้ผลไหมหรือว่าไง
มันก็ได้ผลแหละไอ้เกี่ยวกับรากแต่ว่าช้างนี่สุดยอดเลยช้าง ใบมันวับเลย
ล่ะ
หางช้าง
ก็อย่างนี้ ไปใช้ร่วมกันนะเอาอันนี้ไปใช้ร่วมกันแล้วเดี๋ยว
ค่ะ
ไอไอเรื่องว่าใบไม่สวยใบไม่งามเดี๋ยวมันจะงามแล้วสดใสขึ้น แล้วก็จะเห็นความแตกต่างเลย
ค่ะ
ลองดู
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้มิสเตอร์ชลก็ มาคุยกัน สบายๆตามสไตล์มิสเตอร์ชลนะครับก็มีเรื่องเล่า นะครับ เก็บไว้เป็นข้อคิด การปลูกเลี้ยงกล้วยไม้เนี่ยนะครับ เป็นอาชีพที่ สุดยอดครับ ถ้าหากว่าใครไม่เคยเข้ามาสัมผัสเนี่ย จะไม่รู้หรอกครับว่า ผมตั้งคำถามสองคำถามครับ คุณเห็นสวนกล้วยไม้ ที่เขาทำมา ในระยะเวลาอันยาวนานเนี่ย เห็นบ้านไหนจนมั้งครับ ไม่มีนะครับ ผมเห็นว่าบ้านหลังใหญ่หลังโตแล้วก็ ร่ำรวยกัน เกือบทั้งนั้นนะครับ ปัญหามันก็อยู่ที่ว่า ถ้าเราจะเลือกทำอาชีพอะไรสักอย่างหนึ่ง เราจะทำอาชีพที่ ปลายทางคือความร่ำรวย หรือปลายทางคือ พออยู่พอกิน หรือปลายทางคือไม่มีจะกิน มันมองออกนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่เคยเห็นสวนกล้วยไม้ที่เขาทำจริงๆจังๆนะ จนสักคนเดียว เท่าที่ผมมาสัมผัส วงการกล้วยไม้จริงๆนะครับ ก็ เป็นข้อคิดนะครับ แล้วถ้าเราคิดว่าอยากจะเข้ามาสู่วงการกล้วยไม้จริงๆเนี่ย มันมี คนที่เข้ามาสู่วงการกล้วยไม้เนี่ย หลายเหตุผลด้วยกัน นะครับเหตุผลที่หนึ่งครับปลูกเลี้ยงเพราะ ใจรัก คนพวกนี้ก็ มีความสุขกับการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้แหละครับเห็นกล้วยไม้ออกดอกโอ้โหดีใจเห็นรากงอกเนี่ยโอ้โหดีใจเหลือเกินนะครับก็เป็นเรื่องของความสุขทางใจ กับกลุ่มที่สองครับ ทำเพราะแฟชั่น นะ เห็นกระแสมานี่ฉันก็เล่นไปด้วยแต่ก็ไม่ได้ จริงจังอะไรเพราะว่าอยากจะเป็นคอลเลกชันเพื่อสะสมว่าฉันมี นะครับเห็นว่า ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งช้างแดงบูม นะก็ อยากจะได้ช้างแดงนะแข่งกันประชันกัน ดอกใหญ่ของฉันเนี่ยใหญ่เท่าเหรียญสิบบางคนบอกว่าดอกใหญ่กว่าเหรียญสิบ ก็มีนะอันนั้นคือยุคหนึ่ง มันเป็นแบบนั้นนี่คือพวกที่สองนะเล่นเพราะว่า กระแสนะ อีกพวกหนึ่งครับพวกที่สามคือทำเป็นอาชีพเลย นะ พวกนี้คือเห็น สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวทำเป็นรายได้ได้ สามารถหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำสำหรับกลุ่มที่สามนี่ครับมิสเตอร์ชลก็ อยากจะบอกว่า เด็ดกว่านั้นคือถ้าหากว่าเราเพาะกล้วยไม้เป็นเองด้วยเนี่ย ขนาดเขาลงทุนลงแรงสร้างโรงเรือน ลงทุนมหาศาลไหนจะค่าปุ๋ยค่ายาค่าโรงเรือนค่าคนงานแรงงานที่ใช้เนี่ยสวนกล้วยไม้แต่ละสวนนี่ใช้คนเยอะ นะถ้าทำเป็นเรื่องของ เอ่อธุรกิจขนาดใหญ่นะประเภทส่งออกไปต่างประเทศด้วยแล้ว ด้วยยิงแล้วนะมันก็มีหลายพวกครับพวกไม้ตัดดอกนะไม้ เลี้ยง ปลูกขายต้น มันก็มีหลายรูปแบบ ที่มิตรชนอยากจะบอกก็คือว่า วันนี้มิตรชนมีไอเดียเด็ดๆนะ อยากจะบอกก็คือว่ามิตรชนคิดไม่เหมือนใคร การทำกล้วยไม้ที่เป็นแบบ อาชีพเลยเนี่ย มิตรชนบอกต้นทุนมันสูงนะ ก็คือค่าโรงเรือน นะค่าอะไรต่อมีอะไรที่มิตรชนพูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะ แต่ทำไมเขาถึงกล้าลงทุนนะ สวนกล้วยไม้บางสวนที่เป็นร้อยๆไร่ ทำไมเขากล้าลงทุนนะ เพราะว่าผลตอบแทนมันดีไง นะถ้าช่วงเศรษฐกิจดีๆค้าขายดีๆเนี่ย ถือว่า สุดยอดแล้วครับเรียกว่าจับเงินล้านกันภายในพริบตานะหลายๆท่านที่ผมเคยสัมผัสเนี่ยไปสัมภาษณ์ที่สวนเนี่ย ถือว่า น่าสนใจ อ่ะวันนี้มิตรชลจะมาโชว์นะส่วนมิตรชลเนี่ยก็เรียกว่า ถือว่าคิดอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่น สิ่งที่มิตรชลทำแล้วไม่เหมือนคนอื่นคืออะไร เราจะประหยัดต้นทุนในการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้เพราะว่าเราทำกล้วยไม้ได้เองนะข้อได้เปรียบของคนที่เพาะกล้วยไม้ได้เองก็คือตรงนี้แหละครับ ไปดูครับว่ามิตรชลทำอย่างไร นี่ครับ ที่เห็นอยู่เนี่ย ขวดเนี่ยเป็นขวด M Sport นะ มิตรชลก็ เพาะเองนะครับแล้วก็ ปลูกมาในขวดนี้เลย ไม่ต้องไป เสียเวลาให้อาหารให้ปุ๋ยให้ยาฝนตกมาความชื้นมากไปเป็นโรคเชื้อราอยู่ในขวดเนี่ยมันอยู่แบบเนี้ยไม่มีโรคไม่มีภัยไข้เจ็บอยู่ในนี้เลย แล้วที่สำคัญ โตไว มากๆ ถ้าเปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบกับการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ แบบ เปิดนะ ที่เขาไปเลี้ยงแบบในระบบสวนทั่วไปนะ ถ้ากว่าจะได้กล้วยไม้ไซส์แบบนี้นะ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันดู นี่ อันเนี้ยเขาเรียกไม้นิ้วนะ เนี่ยไซส์ขนาดเนี้ย ใช้ระยะเวลาเป็นปี นะ แต่มิตรชลบอกว่า ในเมื่อเราทำกล้วยไม้ได้เองนะ ข้อดีของการทำได้เองคือฉันเลี้ยงมาในขวดนี้เลย เนี่ยไซส์ พอๆกันนะ เพราะว่ามันอยู่ในขวดใบมันตั้งนะ พอมาจับทุบออกขวดออกโป๊ะ แล้วเอามาหนีบเป็นเป็นไม้นิ้วแบบนี้นะ ไซส์ดีไม่ดีไอ้ข้างในขวดใหญ่และยาวกว่าด้วย นะ ซึ่ง มิตรชลก็ บริหารจัดการในเรื่องของการแบ่งเวลามานั่งทำ วิธีการทำก็คือทำเป็นอาหารวุ้นเนี่ย แบบนี้ อันนี้ก็ขวดสำหรับคนที่ชอบทานรับประทานเหล้านะ โซดา ขวดโซดาอย่าทิ้งนะ เอามาทำเป็นขวดเพาะเลี้ยงกล้วยไม้นะฮะ แล้วก็พอทำเป็นอาหารวุ้นแบบนี้นะ แล้วก็ ว่างๆนะ หลังจากส่างเมาแล้ว กินเหล้าเหลือขวดโซดา เราก็เอามาดำ เห็นไหมเนี่ย มิสเตอร์ชลเพิ่งจะดำลงขวดไปต้นเล็กๆนะ คุณเชื่อไหมครับ ประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนแล้วราคาค่าใช้จ่ายหลังจากที่ ทำเสร็จแล้วเนี่ย ประหยัดทุกอย่างแล้วนะ จำหน่ายในราคาเหมือนกัน คุณว่าใครเจ๋งกว่ากันนะ อันนี้ก็เป็นไอเดียในเรื่องของการ ทำได้ทำเป็น เขาบอกว่าคนเล่นกล้วยไม้เนี่ย ถ้าเพาะกล้วยไม้เองได้ทำกล้วยไม้เป็นได้เนี่ย มันได้ประโยชน์หลายต่อ อ่ะ ประโยชน์ที่หนึ่งนะ ถ้าหากว่าคุณคิดว่าคุณจะสร้างประวัติศาสตร์สำหรับตัวคุณเองนะ เมื่อคุณตายไปแล้วเนี่ย ชื่อของคุณยัง อยู่ เรียกว่าอยู่ยั้งยืนยงนะ คุณผสมพันธุ์กล้วยไม้และเพาะกล้วยไม้เองนะ แล้วก็ ไปจดทะเบียนตั้งชื่อ ยกตัวอย่าง สายชนบิวตี้ ผมชื่อสายชนชื่อจริงๆอะนะ ไปชื่อสายชนบิวตี้วันหนึ่งผมตายไป ไอ้สายชนบิวตี้มันยังอยู่ <laughs> นี่คือคือคือเป็นอะไรที่ เออ ถ้าคิดแบบ แนว แนวแบบจะสร้างชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ก็ได้เหมือนกัน <laughs> นะ โอเค เดี๋ยวมิตรชนจะผสมพันธุ์แล้วไปจดชื่อสักต้นหนึ่งสายชนบิวตี้ <laughs> อ้าว ต่อนะสอง อยากได้อะไรทำเอา คุณคิดดูนะ เพาะกล้วยไม้เนี่ย ราคากล้วยไม้แต่ละต้นแต่ละต้นน่ะบางต้นเป็นพันบางต้นเป็นหมื่นนะ แล้วนี่ มิตรชลเพาะทีเห็นไหมนี่เห็นอะไรไหมนี่ โอ้ยมันขึ้นสักขนาดนี้เห็นไหมนี่ คุณดูต้นดิ ต้นมันโอ้โหขวดนี้ขวดนี้นี่ปลาเข้าไปขวดนี้กี่ต้นนะคุณว่าอ่ะอ่ะดูนี่ มันขึ้นสักขนาดนี้นะ เห็นกันจะๆแบบนี้นะเนี่ยคือฝีมือผสมพันธุ์ของมิสเตอร์ชลแต่ไอ้ที่อยู่ในขวดนี้นะ มิสเตอร์ชลก็เรียกว่า ทำไม่เหมือนคนอื่นก็อย่างที่ว่านะ ทำมันเป็นแบบนี้เลยนี่ ต้นละขวดนะหรือว่าต้นละสองขวดอ่ะสามขวดก็ได้อาหารมันพออยู่แล้วนะนี่ปล่อยให้มันโตแบบนี้เลยนี่เป็นม้าวิ่งนะต้นเบลิ่มเลยนี่ ม้าวิ่งอยู่ในขวดนี้นะ อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปทุบกันให้เห็นเห็นเลยแล้วเอาออกมาปลูก เรียกว่า แซงเลยแซงเลยเรียกระยะเวลาน้อยกว่ากันเยอะนะแล้วก็ไม่ต้องไปเสียค่าคนงานบริหารจัดการฉีดปุ๋ยฉีดยานะ อันนี้ก็เป็นไอเดียอีกไอเดียที่มิตรชลกำลังทำอยู่ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดครับ ชอบอกชอบใจในไอเดียมิสเตอร์ชลนะทำแบบนี้ ก็อย่าลืมครับ แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กันนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ จะเรียนรู้ในเรื่องของการเพาะกล้วยไม้เนี่ย มิสเตอร์ชลก็ ในอนาคตก็จะเปิดหลักสูตรเข้าเรียนมีคนลงทะเบียนหลายคนแล้วแหละแต่ยังไม่มีเวลาเพราะว่าทางโน้นเชิญไปทางนี้เชิญมาตกลงนี่ เฉพาะไอ้เวลาที่จะทำกล้วยไม้ขวดแบบนี้นะก็แทบจะไม่มีแล้วตอนนี้นะ ก็เรียกว่าเราถ่ายทอดอะไรเราให้อะไรเราให้ด้วยความจริงใจนะครับแล้วก็ในช่องของมิสเตอร์ชลตอนนี้ก็จะเปิดในเรื่องของการเรียนรู้สำหรับท่านใดที่ไม่มีเวลาจะมาเรียนรู้เองนะ ก็ในอนาคตเดี๋ยวมิสเตอร์ชลจะแจ้งอีกทีหนึ่ง สำหรับเรียนเนี่ยมิสเตอร์ชลก็คิดว่า เอ่อเรียนจัดเป็นคอร์สเรียนออนไลน์เนี่ยนะ สักห้าหกม้วนนะห้าหกห้าหกคลิปวิดีโอเนี่ยคิดว่าทำเป็นปลอเลยนะติดปัญหาตรงไหน โทรปรึกษาพูดคุยกันนะครับแล้วถ้าอยากเป็นอยากจริงๆเนี่ย มิสเตอร์ชลก็ ยินดีนะครับที่จะถ่ายทอดวิชาความรู้ที่มิสเตอร์ชลมีนะครับ ก็ เรียกว่าทำได้ทำเป็น ดีกว่า คนที่ เรียกว่าไปซื้อไม้ขวดเข้ามานะมันก็อย่างน้อยมันก็เป็นต้นทุนแหละ อ่ะสุดท้ายนี้ครับ ก่อนจากกัน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับแล้วก็ มีสโลแกนประจำตัวของช่องนะเพาะกล้วยไม้เป็น เห็นรายได้ครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ